คือผู้เสียชีวิตคนนี้นะคะเธอเสียชีวิตช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งวันที่สิบสองมีนาคมเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดพระธาตุสุทนมงศรีมงคีรีชัยนะคะที่บ้านห้วยน้ำพริกเธอเดินข้ามถนนแล้วโดนรถชนซึ่งเนี่ย ทางด้านญาติๆก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาก็มีคู่กรณีมาร่วมงานด้วยนะคะนางประนอมธรรมาสวัยเจ็ดสิบแปดปีญาติของนางสาวจงจิตผู้ตายบอกว่า นางสาวจงจิตเล่าให้เธอฟังแบบนี้ค่ะ
เออบ้านเกียรติก่อน ยินเสียงเปตีสองนี่นะ
ห้องรอบบ้าน
ตีสองห้องรอบบ้านเลยแล้วก็มีเสียงย่างใบไม้ขอบเก็บขอบเก็บแล้วก็ห้องโอ้ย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 ไอ้นี่ก็อีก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 
อ๋อ
โอ้ลูกลูกบด
ครับ
ทีมข่าวเราเลยลงพื้นที่ไปที่บ้านที่จัดงานศพของผู้ตายนะคะก็เห็นชาวบ้านมา ร่วมงานศพแล้วก็จับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องเปรตเยอะมากเราบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะต้องไปหาพระละ ทีมข่าวเราก็เลยไปหาพระมหาณัฐวงศ์เขมยาโนนะคะที่เป็นพระวัดยานนาวาค่ะท่านก็พูดถึงเรื่องเปรตนะบอกว่าถ้าเอาตามความเชื่อทางพุทธศาสนาจริงๆเลยเนี่ย เปรตมีจริงแล้วก็ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยเขาบอกว่าเปรตมีสี่ลักษณะด้วยกันคุณผู้ชมหนึ่งคือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้จากอาหารและผลบุญของมนุษย์หรือว่าญาติๆให้ สองคือเปรตที่อดอยากทุกข์จากความหิวโหยอยู่เป็นนิจ สามคือเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอ ให้ร้อนรุ่มอะนะคะแบบร้อนแบบเหมือนแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยอะ
เหมือนมีไฟอยู่กับตัวตลอด
ไฟนรกเผาอะอารมณ์นั้นเลยอะและสี่ก็คือเปรตพวกอสุรกายนะคะอันนี้เราก็พยายามจินตนาการมาว่าเปรตมันคงตัวแบบนี้แหละตามที่เคยได้ยินคือตัวสูงมากๆเนาะแล้วก็ปากเท่ารูเข็มใช่ไหมและการปรากฏตัวของเปรตมาในรูปเสียงร้องหวีดหวิวจะเป็นกลิ่นจะเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับเวรกับกรรมกับบุญที่บางคนทำมาว่าจะเห็นหรือไม่เห็น
อา ค่ะ ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีเปรตมาปรากฏ นะ มีเปรตมาปรากฏให้พระมหาโมคคัลลานะได้เห็นที่เขาคิชกูฏบ้าง แล้วก็ปรากฏเสียงร้องหวีดร้องด้วยความหิวโหยทุกข์ทรมานให้พระเจ้าพิมพิสารได้ฟัง อันนี้สมัยพุทธกาลก็เคยมีเจริญพรเปรตนี่ไม่ได้เอาบุญอย่างเดียวไม่มีหรอกที่จะมาเอาชีวิตคนอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี
ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ